มาเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้แบบจัดเต็มแฮงค่ะ ตำหมากถั่วเผ็ดๆ ค่ะ ปลาแห้งเนาะค่ะ แม่เฮ็ด แล้วก็หมูแดดเดียวพ่อเฮ็ดเนาะค่ะ แล้วก็ส้มผักเสี้ยน มีนึ่งหยังก่อนนี่ นึ่งข่าเด้อค่ะ แล้วก็มีผักเนาะค่ะ มากินนำกันค่ะ มีข่าอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ น้าเอามาให้ ก็เลยมากินนำกันเลยนี่ค่ะ แซ่บๆ เด้อ มื้อนี้จัดเต็มเลยค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากกินนำก็มา มาร่วมวงกันเด้อค่ะ มา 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 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มากินข้าวนำกันเนาะค่ะ กินข้าวอีกแล้ว บ่มีหยังเฮ็ดก็กินแต่ข้าวเนาะค่ะ นี่ค่ะ มีตำหมากถั่วค่ะ ตำหมากถั่วเผ็ดๆ เนาะค่ะ ตำหมากถั่ว ปลาแห้ง อันปลาแห้งแม่เพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะ แล้วก็หมูแดดเดียวพ่อเพิ่นเฮ็ดให้ มีอันหยังก่อนนี่ ส้มผักเสี้ยน แล้วก็มีนึ่งข่านะคะ นึ่งข่า แล้วก็มีผักเนาะค่ะ มากินนำกันเนาะค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ อันนึ่งข่าเนี่ยค่ะ อยู่นี่ค่ะ เจ้าคุณจะกินกับแม่ไหมลูก มาเด้อค่ะ บาดนี้หิวแล้ว ทอดปลาก็ได้หลายเด้อค่ะ ปลาโขงเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นอยู่บ่นี่ ต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเห็นเนาะ เฮ็ดจั่งซี้บ่ จั่งซี้บ่ จั่งสิเห็น นี่ค่ะ แซ่บ ปลาแห้งกับตำหมากถั่วเนาะค่ะ กับเนื้อแดดเดียวสุดเท่านั้นเนาะค่ะ ส้มผักเสี้ยน ใส่ผงชูรสนำแซ่บเด้อค่ะ ส้มผักเสี้ยน
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับลูก หน่อข่าแบบอ่อนๆ เลย โอ้ย เจ้าคุณถอดเสื้อเลยเหรอลูก ข่าแบบแซ่บแฮง ข่าแซ่บแฮงค่ะ คุณใส่เสื้อเลยลูก หน่อข่านะ สุดยอดเลย หมูแดดเดียว นี่บ่อันตำบักถั่วนะลูก นี่ค่ะ ปลาแห้งนะคะ อันปลาน้ำโขงค่ะ กินกับตำบักถั่วเผ็ดๆ หมักแห้งเลย
หมูอย่างเดียวแล้วแซ่บ หมูมัน อันนี้หมูแก่กว่า
แซ่บแฮง ส้มผักเสี้ยนค่ะ อร่อยมาก หมูแดดเดียว แซ่บแห้ง แซ่บอันนี้ แซ่บขาม ข่าอ่อนแซ่บแซ่บค่ะ แซ่บแห้งค่ะ เพิ่นบ่เห็นค่ะ หน่อข่าอ่อนๆ นะคะ อ๋อ สุดยอด ก็กินยังกินยำนะ หน่อข่าแซ่บ น่ะ จะมาไว้ผิดจะโดนเลยเนาะ เจ้านายอยากกินหมูแดดเดียวอีก ไม่รู้มาเอากับป้าสิ หืม <laughs> ถือตรงเอ็นมันค่ะ ให้มันเฒ่าแล้วแขวบ่ดีอยู่ แซ่บแฮงอะนะ หวานนะ แซ่บ อันนี้นะ หยิบเอาเลยลูกเนี่ย แม่อิ่มแล้วค่ะ ว่าเผ็ดก็บ่ได้เผ็ดเนาะ เจ้านายเนาะ พอดี มากที่สุดแล้วค่ะ นึ่งหน่อข่า
หนึ่งหน่อข่า หนึ่งหน่อข่า หนึ่งหน่อ
แซ่บกว่าอย่าง โอ้ย อิ่มเลย หักยังอยากกินต่อ อันป่นใส่หนึ่งข่าเนาะ อ๋อ ตายแล้วบาดเนี่ย เสียงเพลงเข้ามาในอันนี้อีกแล้ว เสียงเพลงของอันต่างประเทศซ้ำ ถืกแจ้งอันละเมิดลิขสิทธิ์ก็คักบาด เข้ามาเรียบร้อยแล้ว
โอเค
กินยา มาเนี่ยบ่ได้กินเม็ดนะ กลางเว้นบ่ได้กินนะ มันเป็นคู่เป็นคู่กัน
วันนี้ใครจะว่ายน้ำบ้าง
แม่จะไหว้ด้วยเหรอ
ไม่แน่
ไม่แน่ ถ้าแม่ทุกคนไหว้พี่ทนายจะไหว้ด้วยไหม
ไม่แน่มึงรู้ไหมเขาว่าไม่แน่คืออะไร
ไม่แน่แปลว่าอาจจะว่ายหรือไม่ว่ายนะ
ก็ขอให้แม่ว่า
พี่ว่าส่วนมากต้องไหว้นะ
คุณจะเห็นยัง หนูอันนี้ไว้ก่อนหมูแล้ว
เทมาโฮมา
จ้ะฮะ น้องข้าวอ่อนๆค่ะ แบบ ขนาดเอาเก้าอี้ลงสุดเลยดิ ตัวสูงแห้งดีเนาะผู้ขาน
โอ้โห โอ้โห
ตัวสูงแห่งเลยตัว
เฮ้ย โอ้แท้ โอ้แท้ โอ้
มันมีกินหลายอย่างนะครับ แล้วจะกินอันใดเนี่ย ผมพักเสียงก็แซ่บ ใส่ผงชูรสน้อยหนึ่งแซ่บเลย เป็นคนกินผงชูรสเนอะค่ะ ถ้าเฮ็ดอาหารมาใส่ผงชูรสกับบ่แซ่บ ใครไม่ใส่ก็ไม่ดราม่าเนาะ อุตส่าห์ม่วนอันนี้คำบักใหญ่นึง เบิดแล้วค่ะ เนาะค่ะ เบิดก่อนหมู่ หมูแดดเดียว พ่อเฮ็ดให้กินก็แซ่บๆ แม่เฮ็ดปลาแดดเดียว พ่อเฮ็ดหมูแดดเดียว อิ่มแล้วเด้อค่ะ นี่บ่ได้อันนั้นเด้นี่ จักหน่อยอีกชั่วโมงสองชั่วโมงก็หิวอีกก็กินอีก กินหลาย เริ่มตุ้ยแล้วเนี่ย
ตุ้ยมากๆ เลย
เดี๋ยวสิกินอีกเบิดนี่นะคะ ปลาแห้งก็แซ่บแซ่บ ปลาแห้งแม่น้ำมาจากอันปลาแม่น้ำโขงเนาะค่ะ เอามาเฮ็ดตากแห้ง แถวบ้านเขาก็เฮ็ดเบิดทุกคนเนาะค่ะ เพราะว่ามันปลาขึ้นว่าหั่นนี่ เขาก็มาเฮ็ด เดี๋ยวสิกินอีกอยู่ค่ะ ขอบคุณแล้วค่ะ ทุกคนเลยค่ะ ที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาเยี่ยมชม มาติดตามเนาะค่ะ แฮ่งอันยอดซับสไครบ์สูง บัดแฮ่งคนเบิ่งหน่อยเนาะค่ะ จักเป็นหยังเนาะ เห็นเป็นทุกช่องเลยค่ะ ขนาดบางคนน่ะมียอดซับสไครบ์เป็นหมื่น ก็ยังมีคนเบิ่งบ่ฮอด ต่อมื้อบ่ฮอด 100 ก็มีเนาะค่ะ สู้ไปนำกันเนาะค่ะ มาให้กำลังใจกันเด้อค่ะ สิกลับไปให้กำลังใจทุกคนคือกันค่ะ ให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะ ไปเยี่ยมบ้านไผแล้วก็กลับมาเยี่ยมบ้านกันเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวไว้ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ